สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่องKappaBoiนะฮะและวันนี้เราก็มาอยู่กับทางด้านของโหมดใหม่นั่นเองนะและโหมดนี้เองก็เป็นโหมดที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะเพราะโหมดนี้ก็จะออกแนวคล้ายคลึงกับWarZ ละมั้งถ้าเกิดเพื่อนๆเคยเล่นนะฮะแต่ถ้าเกิดจะบอกให้แบบว่าคล้ายจริงๆหรือเหมือนเลยหรือว่าใกล้เคียงจริงๆนะฮะก็จะออกแนวเหมือน Escape from Tarkov นะฮะซึ่งจะเป็นเกมแนวเอาตัวรอดนั่นเองเนาะแล้วมันต่างจากโหมดปกติยังไงนั้นคือหลักๆเลยนะฮะก็คือโหมดปกติคือเราโดดร่มไปเอาชีวิตรอดให้เป็นคนสุดท้ายแล้วเราชนะใช่ไหมครับแต่โหมดนี้จะต่างกันตรงที่ว่าเราต้องเข้าไปใน map ฟาร์มของให้ได้เยอะๆนะฮะแล้วก็หนีออกมาให้ได้โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องหนีเป็นคนสุดท้ายนะและเพื่อนๆก็คงงงใช่ไหมนะฮะว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ต้องเป็นคนสุดท้ายล่ะเพราะว่า objective หรือว่าสิ่งที่เราต้องทำนั้นก็คือการฟาร์มของเพื่อเอาตังค์นะฮะมาซื้อของเพื่อที่จะเอาเข้าไปใหม่ใน map นะฮะเพื่อที่จะเอาไปยิงคนอื่นแล้วก็ไปฟาร์มใหม่แล้วก็กลับออกมาแล้วก็ไปซื้อของแล้วก็ไปฟาร์มใหม่แล้วก็กลับออกมาแล้วก็ไปซื้อของเพราะว่าในโหมดนี้นะถ้าเราตายระหว่างที่เรากำลังฟาร์มของอยู่ของทุกอย่างในตัวเราก็จะ drop ลงนะฮะเพราะฉะนั้นต้องระวังตัวให้ดีๆนะฮะ ถ้าเกิดเป็นไม่ได้ก็ไปเป็นทีมนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกข้อดีหนึ่ง ก็ก่อนอื่นเลยนะฮะ เรามาพูดถึง interface ของโหมดนี้กันก่อนละกัน ทางด้านขวาบนก็จะมีทางด้านของเงินนะฮะ สกุลเงินของเรา แล้วก็ปุ่มออกนะ เผื่อมีคนเข้ามาแล้วแบบออกไม่เป็นนะฮะ <laughs> แล้วถัดมาข้างล่างนะฮะ ที่เป็นหน้าจอก็จะเป็นทางด้านของ mission นะต่างๆ ซึ่งเราก็สามารถทำ mission เพื่อจะรับ EXP แล้วก็เงินได้นะฮะ ส่วน EXP จะเอาไปทำอะไรนั้นเดี๋ยวผมอธิบายต่อหลังจากนี้นะ แล้วก็จะมีทางด้านของ chapter reward นะฮะ ซึ่งก็จะให้ของรางวัลเราเพื่อที่จะเอาไปใช้ในโหมดนี้เนาะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นทางด้านของอีเวนต์ต่างๆ ก็เหมือนกันนะฮะ ของที่จะเอามาแจกให้เรา แล้วด้านมุมขวาล่างเองก็จะเห็นเป็น loadout นะฮะ ซึ่ง loadout นี้ก็คือจุดที่เราสามารถเลือกสิ่งของเพื่อที่จะเอาไปใน map นะฮะ เพราะว่าในแต่ละรอบอ่ะเราสามารถเอาของมาเก็บแล้วก็เลือกได้นะว่าเราจะเอาอะไรไปบ้างในแต่ละรอบนะ เพื่อที่จะกันของดีๆเราหายเนาะ อย่างเช่นถ้าเกิดผมคิดว่า ปืน M7 ของผมมันดูดีเกินไปอ่ะผมเอาเป็นM16 ไปละกันอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้นะฮะ โดยปกติแล้วควรที่จะเอาอะไรไปบ้างนะ ถ้าเกิดโดยหลักแล้วนะ ถ้าเกิดเราเพิ่งเริ่มเล่นจริงๆนะฮะ ผมแนะนำปืนกระบอกหนึ่งหมวกเกราะอย่างละหนึ่งนะฮะ กระเป๋าอย่างน้อยแบบ 2-3 นะ ถ้าเกิดเพิ่งเริ่มเล่นนะ แต่ถ้าเกิดหลังๆแล้วก็อาจจะแน่นกว่านี้หน่อยนะฮะ เพราะถ้าเกิดยิ่งแน่นเราก็สามารถเข้า map ที่มีของ drop ได้ดีกว่านี้นะฮะ แล้วก็เอายาไปสัก1หรือ2ชิ้นนะ แล้วที่เหลือก็ค่อยไปเก็บใน map ก็ได้นะครับ ประมาณนั้นนะ หากเพื่อนๆกำลังหาร้านเติม UC ที่ถูกเติมไวและปลอดภัยแน่นอน 100% นะฮะ ผมแนะนำร้านนี้เลย Richman Shop และการเติมก็จะแสนง่ายมากเลยนะฮะ เพียงแค่ใช้เลข ID และชื่อตัวละครเท่านั้นนะฮะ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะฮะ @richmanshop อย่าลืมแอดกันด้วยนะ และตอนนี้เองทางร้านก็มีโปรโมชั่นเติมครั้งแรกด้วยนะฮะ ซึ่งบอกเลยนะฮะว่าคุ้มมากๆเลยนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเติมนะฮะ และถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่ได้เล่นแค่ PUBG เท่านั้น ร้านนี้ก็รับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะฮะ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสอบถามกันได้เลย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆรู้สึกว่าของที่มีนั้นมันไม่เพียงพอใช่ไหมฮะ เพื่อนๆก็สามารถไปที่ Black Market ได้เลยนะ ข้างๆใน Loadout ของเรานะ ซึ่งก็สามารถใช้เงินของเราที่เราสะสมมาได้นะ เพื่อที่จะมาซื้อใช้จ่ายนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะ และใน shop นี้เองก็มีของมากมายมากเลยนะ มีทั้งแบบเหมือนแบบกล่องสุ่มให้เราด้วยนะ แบบว่าถ้าเกิดเราแบบอยากลองเสี่ยงดวงดูว่าแบบเฮ้ยเราจะได้ปืนเปล่าวะแบบปืนระดับม่วงเลยนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยก็ลองสุ่มดูได้นะ เพราะว่าปืนระดับม่วงพวกนี้มันแพงมากๆนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆดูใน shop นะปืนระดับม่วงนี่ 250,000เลยนะต่อกระบอก เพื่อนๆก็คงสงสัยใช่ไหมล่ะว่าแต่ละระดับมันทำอะไรได้บ้างนะฮะปืนแต่ละระดับนั้นมีความสามารถที่ต่างกันนะ อย่างเช่น ถ้าเกิดปืนแบบปกติก็จะไม่มีความสามารถเสริมนอกเหนือจากการที่ว่ามันจะปิดบางช่องไม่ให้เราใส่นะฮะ ซึ่งเราก็จะใส่ได้แค่ของแต่งบางช่องเท่านั้น ถัดมาก็จะเพิ่มของแต่งให้เรานะฮะให้แบบสุดโต่งเลยนะ ซึ่งเราสามารถใส่ได้หมดทุกอย่างเลย อันนี้คือระดับ 2 นะ แล้วก็ระดับ 3 ซึ่งเป็นระดับม่วงนะฮะ นอกเหนือจากการที่เราสามารถใส่ได้ทุกอย่างแล้ว damage ก็จะเพิ่มอีก 5% เลยนะ และสุดท้ายแล้วเหมือนเดิมกับกระบอกหน้านี้นะ แต่เพิ่มเติมคือ damage ที่สูงขึ้นถึง 30%โกงไหมล่ะ โกงมากเลยนะ แต่ถ้าเกิดไม่คิดว่าแค่นี้โกงแล้วจริงๆยังมีมากกว่านี้อีกแน่ แต่เราจะข้ามพวกปืนพวกนี้ไปก่อนแล้วกันนะ เพราะจริงๆ บางปืนก็จะมีในเฉพาะโหมดนี้เท่านั้นด้วยนะฮะ อย่างเช่นไรเฟิลอันนี้นั่นเองเนาะ ทางด้านของเกราะและก็หมวกกันน็อกนะ ก็จะมีอยู่หลายระดับเลยนะฮะ จะต่างกับโหมดปกติตรงที่ว่ามันมีมากกว่าระดับ 3 อีกนะ มีทั้งเวล 4 เวล 5 แล้วก็เวล 6 เลยนะฮะ ซึ่งเวล 6 บอกเลยว่าโคตรถึกถึกมากๆ แต่ว่ามันก็เสี่ยงแหละถ้าเกิดเราเอาไป drop อะไรก็ว่าไปเนาะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมองดูดีๆนะฮะ damage reduction นะ ลด damage ไป 85%เลยนะ แล้วก็ penetration resistance นะฮะ หรือก็คือลดการเจาะเกราะอีก 220 แม่งโคตรโกง <laughs> แต่ก็นะ คือพออยู่ระดับสูงๆแล้วทุกคนก็คงมีหมดกันแหละ จริงๆ <laughs> เกราะนี้ก็ด้วยนะฮะ เช่นเดียวกันเลย แล้วก็จะมีทางด้านของกระสุนด้วยนะที่มันมีหลายระดับนะฮะ แล้วแต่ละระดับมันก็ต่างกันเนาะ อย่างเช่นกระสุนไฟ กระสุนเจาะเกราะที่ทำ damage เพิ่มอีกตั้ง 70%กระสุนแบบพิษอะไรก็ว่าไปนะ มีเยอะแยะมากมายให้เพื่อนได้เลือกใช้กันเลยนะฮะ และถัดมาที่สำคัญมากๆเลยนะฮะ ก็คือทางด้านของ Talent นะฮะ คือ Talent พวกนี้นะฮะ จะทำให้เพื่อนๆมี skill พิเศษในการใช้งานเวลาไปลงสนามนะ อย่างเช่น เพิ่มการบรรจุของในกระเป๋านะฮะ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่เป็นสายฟาร์มนะฮะ รีบฟาร์มรีบกลับ รีบฟาร์มรีบกลับเพื่อที่จะเอาของให้ได้มากที่สุด อันเนี้ยแนะนำมากๆเลยนะฮะ ส่วนที่เหลือก็เอาจริงๆนะ มันแล้วแต่คนเล่นนะฮะ แต่ช่วงแรกๆนะฮะผมแนะนำพวกการฟาร์ม พวกวิ่งไวอะไรต่างๆนะฮะ แล้วก็การเปิดกล่องไวๆด้วยเช่นเดียวกันนะ และการที่จะเพิ่มคะแนนเพื่อที่จะอัพ talent พวกนี้นะฮะ เพื่อนๆก็จะต้องเวลสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ เพราะฉะนั้นยิ่งเล่นเยอะก็ยิ่งดีนะฮะ แต่ถามว่าเอาพี่ถ้าเกิดผมไปเล่นแล้วผมตายทุกรอบเลยไม่ต้องกลัวนะฮะ ทางเกมเองก็จะมีการให้ของมาเรื่อยๆนะฮะ ถ้าเกิดเราแบบตายเรื่อยๆตายเรื่อยๆตายเรื่อยๆนะ และช่องทางด้านซ้ายของ Talent เองก็จะเป็นทางด้านของตัว NPC นะ หรือที่มันอ่านว่า Command Post นั่นเองเนาะ ซึ่งจะเป็นทางด้านของ NPC ทั้ง 3 ตัวนะ และ NPC พวกนี้เราก็สามารถคุยได้ด้วยดู story ของพวกเขา แล้วก็ให้ของขวัญกับพวกเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ การให้ของขวัญนั้นจะช่วยทำให้เกรดความสัมพันธ์ของเรามากขึ้นเรื่อยๆนะ และทุกๆ ครั้งที่มัน level up หรือว่ามันไป level ถัดไป เราก็จะได้ของจาก NPC พวกนี้นะ เป็นของรางวัลเพื่อที่จะเอาไปใช้ในโหมดนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะหาของง่ายๆนะ แต่ก็ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะ และในช่องสุดท้ายนะฮะ ก็จะเป็นทางด้านของ ranking นั่นเอง ซึ่งในโหมดนี้การนับ ranking ก็คือการนับเงินที่พวกเขาสามารถทำได้นั่นเอง อย่างเช่นคนที่ 1 ได้มาตั้ง 50 ล้าน 50 ล้าน ฮัลโหล อะไรนะเออมันเยอะจังวะ โอ้โห ผมเล่นแทบตายไปยังนะทำได้แค่ไม่กี่แสนเอง ทางด้านของโหมดนี้เองก็จะมีอยู่หลักๆ 3 map นั่นเองเนาะ ก็จะเป็นทางด้านของ Frontline จากนั้นก็จะเป็นทางด้านของ Old Blockade Zone นะ ซึ่งจะมีอยู่ 2 แบบเนาะ ซึ่ง เอาตรงๆนะครับผมยังไม่ได้ไปลองนะ ทางด้านของโหมด Advanced ขึ้นไปอีกเนาะ โหมดด้านบนนะฮะ แต่เท่าที่รู้นะฮะ map ด้านขวาก็จะ map ที่โหดกว่าเดิม แล้วก็มีของ drop มากกว่าเดิมนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วก็ถ้าเกิดเราอยากฟาร์มแบบดีๆ จริงๆเลยนะ ผมแนะนำเป็น map ทางด้านขวานะไอ Old Blockade นั่นเองเนาะ ซึ่งถ้าเกิดเรามีทีมจริงๆอ่ะผมแนะนำเลย แต่ถ้าเกิดเราอยากเอาชัวร์และแบบ ไม่แน่ใจว่าเราจะไหวหรือเปล่า ผมแนะนำที่ Frontline ก่อนเลยนะ เพราะว่าจำนวนคนค่อนข้างที่จะน้อยบวกกับการที่ไม่จำเป็นจะต้องของแน่นขนาดนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นผมแนะนำจริงๆ ก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเล่นในทางด้านของโหมด Frontline ให้ดูก่อนละกันนะ เพื่อที่จะเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆเห็นนะฮะว่าเราต้องทำอะไรบ้างและใน map มีอะไรบ้างเนาะ โอเคฮะ ก็ตามที่เพื่อนๆเห็นนะ ถ้าเกิดเราเข้ามาใน map แล้วใช่ไหมฮะ รอบๆเราก็จะมีทางด้านของวงสีฟ้านะ ซึ่งวงนี้ก็จะหายไปตอนเขาดาวนับถึง0นั่นเองเนาะ หรือก็คือก็สามารถเดินได้นั่นแหละ และ Objective นะฮะ อย่างที่ผมบอกไปก็คือการออกจาก map ให้ได้นะ ด้วยของอันมากมาย หรือก็คือปล้นของจาก map นี่แหละ แล้วก็ออกไปให้ได้นะ แล้วทางออกก็จะเป็นทางด้านของไอ้เจ้าจุดเขียวๆนี่นะที่มันเหมือนประตูนั่นเองเนาะ ซึ่งประตูนี้ก็จะมีทางด้านอยู่ 2 ประตูนะฮะ ประตูทางด้านขวาที่ผมเห็นอยู่แล้วก็ทางด้านบนนั่นเองเนาะ และจริงๆแล้วประตูมันจะสุ่มนะ เพราะฉะนั้นอย่าจำเป็นว่ามันอยู่ตรงไหนนะ ต้องเปิด map ดูตลอดนะฮะ และใน map เองก็จะมีทางด้านของสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะฮะ แล้วก็มีทางด้านของอะไรที่มันดูแปลกตาอย่างเช่น ที่มันเหมือนบันไดนะ ซึ่งจริงๆมันก็คือบันไดนี่แหละ เพื่อเอาไว้ขึ้นลงนะฮะ แล้วก็จุดแดงๆนะ หรือก็คือกากบาทแดงๆ ซึ่งก็คือเป็นจุดที่มีบอสเกิดนั่นเอง แล้วบอสเองก็มี drop ของโหดๆด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่แนะนำมากๆเลยถ้าเกิดเราอยากฟาร์มของดีๆ แต่ก็ต้องแลกกับการที่ว่าเราอาจจะไป drop ของก็ได้นะ เพราะบอสก็ค่อนข้างที่จะโหดนะ แล้วก็บวกกับการที่ว่า ถ้าเราไปฟาร์มแล้วคนอื่นก็อาจจะมาฟาร์มด้วยเช่นเดียวกันนะ แต่นอกจากนั้นแล้วก็จะมีทางด้านของบอทต่างๆที่อยู่ใน map นะฮะ ซึ่งเราก็ต้องระวังด้วยนะ แต่เราก็สามารถฟาร์มพวกนี้ได้ด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ ฟาร์มกันเต็มที่เลย แต่ก็จะมีอีกหนึ่งอย่างนะฮะ เส้นม้าลายขาวดำนะฮะ ซึ่งจะอยู่แบบทั่ว map นะฮะ มีอยู่ 3 เส้นนั่นเอง ก็คือทางด้านของอุโมงค์นะฮะ ให้เราได้เดินทางไวขึ้นแล้วก็ไปฟาร์มของอันมากมายเลยนะ แต่นอกเหนือจากนั้นก็แล้วก็ไม่มีอะไรนะฮะ ก็ถ้าเกิดเรารีบจริงๆนะ ผมแนะนำเลยให้แบบฟาร์มบอสแล้วก็ออกไป แล้วก็ฟาร์มบอสแล้วก็ออกไปนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากเลย แต่ว่าก็ต้องระวังนิดนึงนะ เพราะว่าคนจะชอบดักตรงจุดเกิดบอสนั่นเองเนาะ แต่นอกจากนั้นแล้วที่แนะนำจริงๆก็คือทางด้านของการฟาร์มกล่องพวกนี้แหละ ซึ่งมันก็สุ่มของอะนะ แต่ก็พยายามเก็บของม่วงไว้อย่างนี้นะฮะ แล้วถ้าเกิดจะให้ดีแล้วก็ยัดของม่วงไว้ในตู้สล็อกเลยนะฮะ ด้านบนของ Inventory เนาะ ซึ่ง lock box นี้ก็จะการันตีเราไม่ ให้เรา drop ของพวกนี้นะ ซึ่งก็เป็นข้อดี อีกข้อหนึ่งนะฮะ อุ๊ยเจออีกกล่องละ มีอะไรไหมโอ้ไม่มี ผมจะพยายามไม่เก็บของขาวนะฮะ ผมจะพยายามเก็บแต่ของม่วงเข้าไว้นะ เพราะว่าของม่วงจะมีประโยชน์มากกว่านั่นเอง เป็นไปได้ว่าเราจะเจอคนนะฮะ เวลาเรามาจุดที่มีบอสนะ แต่อันนั้นไม่น่าใช่คน อันนั้นน่าจะ โอ้ โอ้โอ้ ทำไมบอทมันดุอย่างวะ โอ้เดี๋ยว อุ้ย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  อุ้ยใจเย็นนะ ผมไม่นึกนะเนี่ยว่าบอทมันจะขึ้นแบบหน้าผามาเลยอ่ะ อันนี้คือสิ่งเกินคาดของผมเลยเนี่ย โอเค ผมต้องระมัดระวังมากกว่านี้แล้วล่ะ <laughs> เกินคาดไปเลย โอ้ยเกือบเกือบเกือบ ตอนแรกผมนึกว่าจะมาสังเกตการณ์สักหน่อย ไม่นึกว่ามันจะดุขนาดนี้ โอ้ดุเลย ตายสิ แต่เดี๋ยวผมจะเอาเป็นลูกซองไปก่อนนะ เพราะว่าการยิงบอสนั้นมันยากลำบากนะฮะ ลูกซองน่าจะมีประโยชน์มากกว่าแล้ว ก็ไหนๆก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาฟาร์มบอสกันก่อนดีกว่า บอกเฮ้ย มีคนเปล่าวะ คนนั้นเนี่ย คนนั้นเนี่ย What the fuck งงมาก อุ้ยของแพง สำหรับใครที่ไม่รู้นะฮะ มีทางด้านของประตูนี้ก็จะเป็นประตูลับนั่นเองเนาะ ซึ่งในนี้ก็จะมีทางด้านของกล่อง loot อีก3กล่องเลยนะ แล้วก็มีของหายากด้วยนะฮะ ถ้าเกิดเราโชคดีเราก็อาจจะได้เป็นแท่งทองนะ ซึ่งขายได้ตั้ง200,000เลยนะ เยอะมาก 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 แต่เราไม่เจอ <laughs> เราไม่เจอบัตรครับอด ก็ทำอะไรไม่ได้เนี่ย นอกจากเราจะไปยิงบอส ปกติในนี้ก็จะมีโจรอยู่ตัว2ตัวนะ แต่ผมคาดว่าโจรพวกนั้นน่าจะออกไปยิงผมตั้งแต่แรกแล้วแหละ <laughs> ต้องเป็นตัวพวกนั้นแน่ๆเลย <laughs> นี่เพื่อนไม่ยอมมาด้วยตอนแรก พอได้ยินเสียงปืนเท่านั้นแหละ มากันเต็ม <laughs> ส่วนบอสในนี้อยู่ไหนเอ่ย เฮ้ย โอ้โห บอสโคตรดุ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหบอสโคตรดุ เพื่อนจะตายแล้วเพื่อนน็อกชิบหายแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็น บอสมันโกงมันมี100 นัดอะ อ้าวชักกระสุนเหรอชักกระสุนเหรอเอาหนี บอสหนีเฉย วัดคุณจะหนีมาพันแผลอย่างนี้ไม่ได้อ้าวหาย โอเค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 ไม่กลัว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 ใจเย็นใจเย็นเฮียเออ อุ้ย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  อุ้ย อุ้ยแรงแรงเผาไหม้แรง ใจเย็นนะเพื่อนอยากจะช่วยนะแต่ถ้าเกิดช่วยโดนบอสอีกแน่ๆเลย เพื่อนเพื่อนต้องแข็งใจไว้นะ เพื่อนบอสใจเย็นบอส บอสเวเลย ยังจะหันเข้ามาอีกนะ โอ้โหบอสมันโหดมาก เฮ้ย โอ้เพื่อนมีของดีมากเลย เพื่อนขอหน่อยแล้วกัน <laughs> ของเพื่อนดีมากเลยเพื่อน โอ้โหเพื่อนมีของดีขนาดนี้ทำไมถึงไม่ใช้แต่แรก หรือว่าไปเก็บคนอื่นมาเนี่ย โอ้โหของ drop รอบนี้ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็โอเคแหละ แต่เราไปออกทางนี้ก่อนแล้วกันนะ เอาชัวร์ไว้ก่อน เพราะของเราค่อนข้างที่จะแน่นนะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ไม่มีคนใช่ไหม ไม่มี แล้วก็ รอก อย่ามีนะ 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 เย้ ออกได้แล้ว <laughs> ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ พอเราเล่นเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะออกมาสู่หน้าต่างนี้นะ เพื่อที่จะให้เราขายของนั่นเองเนาะ เราก็สามารถเลือกได้เลยนะว่าเราจะขายอะไรบ้างนะฮะ ก็อย่างเช่นอันนี้ขายก็ตามนี้เลยนะ ซึ่งเพื่อนๆอยากเก็บอะไรก็เก็บได้เลยนะฮะ และอยากขายอะไรก็ขายได้เลยเหมือนกัน หรือจะขายแล้วก็เก็บทีเดียวเลยก็ได้นะ ทางนั้นกดเซลไปเลยนะฮะ แล้วถ้าเกิดเพื่อนจะเก็บปืนไหนก็เก็บไว้ในช่องพิเศษเลยนะ อย่างเช่นเมื่อกี้ผมก็ได้ปืนเพื่อนมาทั้งที่ผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะเอาปืนเพื่อนนะ <laughs> รู้สึกแย่จัง <laughs> ไหนๆก็มาละ ก็ลองสุ่มสักกล่องดีกว่า เผื่อที่จะได้ปืนม่วงด้วยนะ อุ้ย มีปืนชมพูด้วย 25,000 เอง สักรอบก็ได้มั้ง สักรอบ โอเค ยาเลย เปลืองตังค์ โคตรเปลืองเลย <laughs> มีอะไรแบบน่าซื้อจริงๆบ้างไหมเนี่ย หรือลองกล่องนี้ด้วย โอเค อีกสักกล่อง อีกสักรอบ อีกสักรอบ ไม่ไง ผมว่าผมไม่เหมาะกับกาชา <laughs> ก็โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็ลองดูครับ ลองดู ผมแนะนำเลยเป็นโหมดที่ท้าทายอีกโหมดหนึ่งเลยนะฮะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเพลินนั่นเองเนาะ ก็ใครที่อยากลองก็สามารถมาลองได้เลยนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะฮะ ก็ถ้าเกิดมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ แล้วก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนอีกหนึ่งครั้งด้วยนะฮะ ที่อยู่ถึงจบคลิปนี้ด้วยนะฮะ ก็ยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ และครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย วู้